ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนนะครับ เกี่ยวกับอาเซียนนะครับ อันนี้จะทำเป็นในรูปแบบแผนที่นะครับ เพื่อศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของอาเซียน แล้วก็เราทำในระบบของสัญญาณแสงสีเสียง แล้วก็สแกน QR code จริงๆ ระบบนี้จะต้องงบประมาณต้นทุนสูงนะครับ แล้วก็ต้องใช้คนที่มีความสามารถ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ ระบบสัญญาณแสงสีเนี่ย อันนี้เป็นระบบที่ลูกศิษย์ทำให้นะครับ ชุดนี้มันจะเป็นชุดตัวรีโมท อันนี้ควบคุม 18 ช่องนะ 1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 นะครับ ยังไม่รวมแผ่นฟิว แผ่นโฟมบอร์ด อันนี้แผ่นโฟมบอร์ดก็ประมาณ 600 ถึง 900 หรือ 1,100 แต่ละที่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวรีโมทตัวควบคุม จะต่อสัญญาณอันนี้ซึ่งเราจะไว้อยู่ด้านหลัง แล้วก็ทำเป็นสองระบบคือใช้ได้ทั้งระบบที่เป็นถ่านนะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ระบบไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้สแกนสัญญาณแสงสีเสียงก็คือ อันนี้เราใช้ตัวรีโมทนะก็จะเปิดคลิกปุ๊บอันนี้จะเป็นตัวบอกเรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียน อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียนความเป็นมาเนี่ย ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยนะครับ โปรแกรมสแกน QR code เดี๋ยวให้เข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ใช่โปรแกรม Line หรือ Face สแกน QR code จาก Line หรือ Face นะครับ แต่อันนี้เป็นโปรแกรมสำหรับสแกน QR code โดยเฉพาะเวลาที่เราไปเจอโค้ดสถานที่ต่างๆ ที่เขามีโค้ดให้เราศึกษาหาข้อมูลเนี่ย ตัวโทรศัพท์มันจะมีตัวโปรแกรม อย่างอันนี้ของ Huawei Mate 20X นะครับ มันก็จะมีตัวนี้บอกสแกนรหัสเนี่ย เราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนปุ๊บเราก็นำโทรศัพท์เนี้ยไปสแกนที่โค้ดปุ๊บมันก็จะเข้าแล้วก็ดำเนินการต่อ เข้าไปในลิงก์ที่เราเชื่อมต่อ ก็จะบอกข้อมูลนี้อันนี้อย่างเป็นบอกข้อมูลอาเซียนความเป็นมายังไง มีธงมีกฎบัตรมีอะไรมีสมาชิกอย่างไรบ้าง อันนั้นจะเป็นเรื่องราวของอาเซียนทั้งหมด ซึ่งเราก็จะใช้ตัวโปรแกรมสแกน QR code อันนี้ เราอยากรู้ว่าอาเซียนเนี่ยอาเซียนมันจะมีอาเซียนทั้งหมดมีอยู่ 10 ประเทศด้วยกันในประเทศที่ 1 ก็คือ อันนี้ประเทศไทยในประเทศไทยก็อยู่บนตรงนี้นะอันที่ 2 ก็คือประเทศอินโดนีเซียนะอันที่ 3 ก็คือประเทศมาเลเซียนะอันที่ 4 คือประเทศฟิลิปปินส์นะอันที่ 5 ก็คือ ประเทศสิงคโปร์นะ ประเทศที่ 6 ก็คือประเทศบรูไนดารุสลามนะ ประเทศที่ 7 ก็คือประเทศเวียดนามนะ ประเทศที่ 8 ก็คือประเทศลาว ประเทศที่ 9 คือประเทศพม่า ประเทศที่ 10 ก็คือประเทศกัมพูชา ประเทศที่ 11 ก็คือติมอร์เลสเต อันนี้ยังเพิ่งสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีอยู่ แต่นี้อาเซียนมันจะมีแบ่งเป็นบวก 3นะ อาเซียนบวก 3นะ อาเซียนบวก 6 อาเซียนบวก 8 อาเซียนบวก 9นะ เราอยากรู้ว่าอาเซียนบวก 3 เป็นไงก็เอาตัวโทรศัพท์เนี่ยตัวสแกนก็ไปเข้าไปสแกนปั๊บมันก็จะเข้าไปก็บอกว่าอาเซียนบวก 3 แล้วก็จะมีจีนเกาหลี ญี่ปุ่นตรงนี้ก็ใช้ตัวโปรแกรมสแกน QR code ตัวนี้นะครับนะอาเซียนบวกเอาบวก 9บวก 9ปั๊บก็จะบอกเลยว่ามีอะไรบ้างบวก 9นะก็จะมีจีนเกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ มีสหรัฐอเมริกา มีออสเตรเลีย มีเนเธอร์แลนด์ มีอินเดีย มีแคนาดา มีรัสเซีย อันนี้เป็นอาเซียนบวก9นะอันนี้คือศึกษาเรื่องราวข้อมูลแล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมนะสแกน QR code แต่ละประเทศนะข้อมูลเป็นอย่างไรนั้นก็ใช้ตัวสแกน QR code ศึกษาเรื่องราวข้อมูลเฉพาะอันนี้ของประเทศไทยปุ๊บก็จะคลิกเข้าไปก็จะบอกนะประเทศไทยเป็นยังไง อันนี้ประเทศไทยมีอะไรเป็นสัญลักษณ์นะมีอาหารการกินเป็นยังไง มีพื้นที่ยังไง มีการปกครองยังไงสำหรับประเทศไทยก็ใช้สแกน QR code ตัวนี้แหละครับตัวที่มันมากับเครื่องครับ เสร็จแล้วศึกษาเรื่องราวแต่ละประเทศแต่ละประเทศเสร็จ เราก็สามารถศึกษาวิดีโอวิดีทัศน์นะเนี่ยเพลงอาเซียนเนี่ยอยากรู้ว่าเพลงอาเซียนเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นเพลงอาเซียนนะครับอันนี้จะติดโฆษณานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สมัคร อันนี้เป็นเพลงอาเซียนนะครับ
ทั้งใจ วันที่เรามาพบกันอาเซียน
ถ้าเราไม่อยากติดกับโฆษณาอะไรต่างๆ ต้องไปสมัครนะพรีเมียมนะครับ YouTube เนี่ยมันจะมีเวลาที่เราลิงก์เข้าไปอยู่หา YouTube เนี่ยมันก็จะติดโฆษณามา อันนี้ก็จะทำให้รำคาญนิดนึง แต่ก็ต้องเสียตังค์นะครับ ถ้าอันนั้นแลกกับการเสียตังค์นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทย อันนี้เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็อยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ ส่วนนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ ทีนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกดบัตร คลิปวิดีโอเหมือนกันนะ
ทีนี้เรามาดูปฏิญญาอาเซียนกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นปฏิญญาเป็นเหมือนกฎหมายหรือเป็นกฎ
อันนี้ก็เป็นระบบวิดีทัศน์นะครับที่เราต้องการเรียนรู้ คือหลังจากที่เราเรียนศึกษาเรื่องราวเรียนรู้ต่างๆหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มมาทำ ศึกษาวิดีทัศน์เสร็จแล้วก็มาทำแบบฝึกหัด อันนี้อันสุดท้ายคือแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด ใบงานจะมีแบบ ระบบออนไลน์นะครับ ใบงานออนไลน์ ซึ่งออนไลน์นี่เราก็ใช้ตัวสแกน QR code นี่สแกนเข้าไปเลยนะครับ สแกนเรื่องราวว่าเราจะเรียนกับเรื่องอะไร ก็จะมีใบงานตรงนี้เป็นใบงาน นะให้เราทำออนไลน์ก็วัดผลคะแนนกันตรงนั้นได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบงานก็ มีทั้งหมดอยู่ ประมาณ 2 4 6 8 10 12 นะครับ 12 ใบงานด้วยกัน อยากรู้เรื่องอะไรก็เข้าไปสแกน ใช้โปรแกรมสแกน QR code เข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ไปทำใบงาน นะครับ ใบงานอันนี้ก็สามารถตอบได้เลยนะครับ ทีนี้บางโรงเรียนเขาไม่ให้นักเรียนเอามือถือเข้าไปแล้วก็ทำไปอีกระบบ เป็น onsite นะครับ ก็คือใบงานตัวนี้ อันนี้ก็คือใบงานที่เรา ทำในรูปแบบออนไลน์นั่นแหละ ก็ ให้นักเรียนสามารถทำ onsite อันนี้ได้นะครับ นะอันนี้จะเป็นรูปใบงานธงชาตินะครับ จับคู่ นะครับ โยงความสัมพันธ์นะครับเนี่ยโยงความสัมพันธ์นะครับ อันนี้เป็นต้น อันนี้โยงความสัมพันธ์เหมือนกันนะตาแผ่นดินครับ อันนี้ก็เป็นโยงความสัมพันธ์ ชุดนี้เป็นชุดโยงความสัมพันธ์ อันนี้เติมคำ ใส่ข้อความลงไปนะครับ ซึ่งเป็นใบงานอาเซียนนะครับ อันนี้ก็กรอกข้อมูลใส่ อันนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นใบงานแบบ onsite นะครับ onsite ซึ่งเราสามารถ นำ ให้เด็กไปทำได้ คือทำได้แบบ2ระบบทั้งที่เป็นแบบออนไลน์ แล้วก็เสร็จแล้วพอหลังจากที่เราทำใบงานอาเซียนเสร็จเรียน สุดท้ายจบ ก่อนที่จะจบบทเรียนก็ต้องให้ ตอบแบบฝึกหัด ออนไลน์นะครับ ตัวนี้แบบทดสอบออนไลน์ก็สแกน QR code เช่นกัน ก็จะเข้าไปในตัว อีเมลนะครับ ถ้าใครไม่ได้สมัครก็ต้องเข้าสมัครอีเมลนะครับ เพื่อไปทำแบบทดสอบ แบบทดสอบทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน 30 ข้อเขาบอกว่านี่ 30 ข้อ 30 นาทีนะครับ ก็ตอบข้อละนาทีตอบถูกก็ สามารถเช็คคะแนนได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ ใส่ชื่อ ชั้น ข้อมูลเสร็จแล้วก็ดำเนินการตอบ แล้วก็วัดผล ตรงนี้ได้เลยเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นระบบที่ ให้มันดูพัฒนาและก้าวหน้าในยุคของ 4G 5G ตอนนี้เราก็จะได้สื่อการสอนที่เป็นสื่อในรูปแบบ สัญญาณ แสงสีเสียงแล้วก็สแกน QR Code สื่อชุดนี้ได้ทำเผยแพร่ไปแล้วที่เพจพระบุญนพสุทธสีโลนิราลัยนะครับก็ไปสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับ เนื่องจากว่าไฟล์ที่นำเสนอไปให้นั้นจะมีตัว QR code บางตัว มันผิดพลาดแล้วก็บางอันก็เรียกว่า ต้องมีการแก้ไขใหม่ก็เลยจะต้องเปลี่ยนลิงก์ ซึ่ง ตัว QR code นี่ก็เดิมก็จะใช้ไม่ได้ ปัญหาตัวนี้ก็มี 1 ความผิดพลาดของผู้จัดทำเอง 1 2 ลิงก์ที่เรานำไปลิงก์กับ ตัว URL ไปสู่เว็บไซต์ของไฟล์ข้อมูลอันนั้นเนี่ยบางทีเว็บไซต์นั้นเขาปิดไปแล้วหรือว่าเขาไม่ต่อโดเมนเนมเนี่ยข้อมูลที่เราสแกนก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะนั้นก็จึงต้องเปลี่ยน ตัว URL ใหม่หาข้อมูลใหม่ให้แหล่งที่มาใหม่หรือสร้างไฟล์ที่เป็นของตัวเองแล้วอัปโหลดขึ้นในGoogle ได้ของตัวเองอันนี้ก็จะเป็นตัวชัวร์มากกว่าแต่บางอันมันมีอยู่แล้วที่เห็นมันสมบูรณ์เนี่ยอย่างพวกคลิปวิดีโอนี้เราไม่สามารถทำเองได้ เนี่ยพวกนี้คลิปวิดีโอ ซึ่งเขาทำไว้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่า มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนถ้ามันอยู่ได้นานก็โอเคนะแต่ถ้าเป็น YouTube ก็จะติดในเรื่องของโฆษณานิดนึงก็คงไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะนั้นก็เลยจะต้องแก้ไขเพราะนั้น ให้ไปดาวน์โหลดใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องลงทุนในส่วนของที่เป็นระบบสัญญาณแสง เสียงเนี่ยอันนี้ โดยใช้ตัว รีโมทควบคุมรีโมทอันนี้ ซึ่งตัวนี้ประมาณ 1,700 1,800 มั้งตอนนี้ราคามันจะขึ้นแล้วครับก็ แล้วก็ตัวโฟมบอร์ดนี่ก็ประมาณ700 800ก็แล้วแต่ขนาดแล้วก็ราคาแต่ละท้องที่จะไม่เหมือนกันก็ ซึ่งลงทุนตัวนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท เราเพียงแค่ ไปพิมพ์โฟมบอร์ดอันนี้ก็ราคาไม่ถึงพันนะครับหรือ2เอาแผ่นไฟล์ต้นฉบับเนี่ย8แผ่น พิมพ์ A4 แล้วก็มาต่อ นะมาต่อกัน8แผ่นมาต่อกัน ก็สามารถใช้สอนได้คือมันมี QR code เราไม่จำเป็นต้องใช้เล่นระบบแสงสีเสียงก็สามารถเป็นสื่อการสอนได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายลงทุนก็คง ไม่ถึง1,000 บาทนะครับถ้าจะทำแบบให้ดูโฟมบอร์ดให้มันดูดีหน่อย ก็สามารถเอาไปทำได้เลือกเอาตามอัธยาศัยนะครับซึ่งระบบของสัญญาณ แสงเสียงอันนี้จะต้องอาศัยคนที่มีความรู้นะครับอันนี้ให้ลูกศิษย์อันนี้ทำเองไม่เป็น นะครับก็ พอดีเขามีเวลาว่างก็ทำให้ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำให้ ก็อันนี้เคยทำไปชุดเสียดินแดน 14 ครั้งแล้ว อันนั้นก็เป็นชุดหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้กำลังทำแผนที่ชมพูทวีปนะครับ ตามรอยบาทพระศาสดาก็ทำเป็นรูปสัญญาณแสงสีเสียงใช้ตัวรีโมทควบคุมเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็มาแนะนำสำหรับวันนี้นะครับ สื่อการสอนเกี่ยวกับอาเซียนนะครับ ก็ลองนำไปโหลดไฟล์ที่เพจพระบุญนพสุทธสีโลนิราลัยดูนะครับ เอาไปประกอบใช้ในการสื่อการสอนได้นะครับ ธรรมสวัสดีครับ จากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนา วัดสวนวาง ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ธรรมสวัสดีครับ